น้ำหมึกในภาพวาดตั้งแต่อดีตมาก็เป็นที่เคารพของบัณฑิตโดยศิลปะการวาดส่งผลกระทบถึงแบบร่างและการปักลายของพวกเรา
เผยโฉมหน้าไปทั่วแบบนี้มีอย่างที่ไหนกัน
ภาพปักแต่ละภาพนั้น ล้วนมีความแตกต่างกัน
หลินปอ เอาตัวกลับไป
เราจะต้องแสวงหาความสมจริง
วันนี้หูหยินเหมือนจะกลับบ้านเดิม
หรือว่าอาการป่วยของท่านแม่ยายจะยังไม่ดีขึ้น
ขนมอร่อย
เชิญเลยครับแวะร้านนี้ร้านนี้อร่อยที่สุด
ข้าเดินเล่น ข้าไม่มีตังค์ข้าไม่แวะร้านไหนทั้งสิ้นแหละ
อ๋อ นั่นเจินซิงนี่
แค่เดินผ่านมาเท่านั้น
จงเดินผ่านไปจ้ะ
เจ้าก็เช่นกัน
ตามข้ามา
อ๋อท่านโหใต้เท้าฟู่
เจินซิง
ท่านโหจะกลับจวนงั้นเหรอ ข้ากำลังจะไปสำนักศึกษากวจือเจี้ยนคิดไม่ถึงว่าจะได้พบท่านโห
ได้ยินมาว่าช่วงนี้สุขภาพแม่ยายไม่ค่อยสู้ดีไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้างต้องการให้หมอหลวงหลิวจากสำนักหมอหลวงไปช่วยตรวจอาการบ้างไหม
ขอบคุณท่านโหที่ห่วงใย อาการป่วยของท่านแม่คงที่แล้วแค่ต้องพักฟื้นอีกสักสองวันก็จะหายดีแล้ว
ถ้าเช่นนั้นก็ดีแล้ว รอครั้งหน้าที่สืออีเหนียงกลับไปข้าจะให้นางเอาโสมติดตัวไปมากหน่อยให้แม่ยายกินบำรุงร่างกายนะ
ขอบคุณท่านโห ข้าเองก็ไม่ได้พบสืออีเหนียงมานานมากแล้วพอดีเลยพวกเราพี่น้องจะได้พบเจอกันอีกครา
ไม่ได้พบกันนานแล้วเหรอ สืออีเหนียงช่วงนี้ไม่ใช่กลับบ้านบ่อยๆหรอกเหรอ
ไม่เคยกลับเลย อ๋อ บางทีตอนที่นางกลับไปข้าจะไม่อยู่จวนพอดีเพราะฉะนั้นข้าเลยไม่เคยทราบ
อ๋อ อืม
จวนสกุลสุย
ไปเถอะ
อยากขายแวะหน่อย ถูกทั้งนั้น
หอเซียนหลิง
อย่างยี่สิบจ้าทุกอย่างยี่สิบ
มีอะไรบ้างกันเนี่ยฮะ
มาทางนี้เลยจ้า
เราชนะก็ใช้ได้นะ
ลอตเตอรี่ยี่สิบก็มีนะจ๊ะ
คนละครึ่งก็ใช้ได้
ขายไปคนเดียวเถอะ
แยะไปหมดเลยเนี่ย
อาจารย์หลัวท่านมาแล้ว
จ้ะมาแล้ว
มะม่วงกวนจ้า
ทางนี้เลยจ้า ขายฝันก็มีนะจ๊ะ
นี่อาจารย์หลัว ถ้าดูชุดนี้ของข้าสิฮะเป็นยังไงบ้างฮะ
นี่ท่านทำเองหมดเลยเหรอ ดูดีมาก
อ๋อดูดีใช่หรือไม่ฮะ
ดูดีดูดีลายปักบนแขนเสื้อนี้ประณีตมาก
อ๋อใช้ได้เหรอฮะ
ดีจริง
อาจารย์หลัวท่านมาแล้วเหรอท่านดูสินี่เป็นของที่ข้าซื้อมาจากร้านท่าน
ๆอ๋อ นี่เป็นแบบหน้าพัดที่ได้รับความนิยมที่สุดในร้านเรา เรียบง่ายงดงาม
อ๋อท่านดูผ้าผืนนี้สิไม่เลวเลยนะ
ดีมากเลย
ฝีมือการเย็บปักก็เยี่ยม
แขกทั้งสองมีสิ่งใดต้องการหรือไม่
อ๋อ พวกเราอยากดูเครื่องปักเนี่ยมีสินค้าที่ดีแนะนำไหม
อ๋อเจ้าค่ะเชิญทางนี้ ท่านดูนี่นี่เป็นเครื่องปักใหม่ล่าสุดของพวกเราสีสดงดงามฝีมือปักประณีต ขอถามลูกค้าว่าอยากจะมอบให้ฮูหยินหรือว่า
เออแค่อยากเดินดูเอง
อ๋อตามสบาย
อรุณสวัสดิ์อาจารย์หลัว
อรุณสวัสดิ์ วันนี้ที่ข้าจะอธิบายให้ทุกคนฟังก็คือการปักภาพอิงตามภาพร่าง น้ำหมึกในภาพวาดตั้งแต่อดีตมาก็เป็นที่เคารพของบัณฑิตโดยศิลปะการวาดส่งผลกระทบถึงแบบร่างและการปักลายของพวกเรา
เผยโฉมหน้าไปทั่วแบบนี้มีอย่างที่ไหนกัน
ภาพปักแต่ละภาพนั้น ล้วนมีความแตกต่างกัน
หลินปอ เอาตัวกลับไป
เราจะต้องแสวงหาความสมจริงของสิ่งของ
ท่านโห ในนี้มีแต่อิสตรี
ดังนั้น
ข้าเข้าไปก็ไม่เหมาะสมเหมือนกันกระมัง
ทุกคนจะต้องเลือกให้ดี ข้าขอดูผลงานพวกเจ้าก่อน
เออคุณชายทั้งสองไม่ทราบว่าจะมาซื้อเครื่องปักเหรอ
อ๋อ คือข้าขอถามหน่อยสตรีที่สอนเย็บปักในห้องเป็นใครอ่ะ
อ๋อนั่นเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เจียนอาจารย์หลัวท่านจะให้นางทำเครื่องปักให้งั้นเหรอฝีมือของนางประณีตมาก
อาจารย์เจียน เออถ้างั้น นานแค่ไหนนางถึงจะมาทีหนึ่ง
เดือนหนึ่งก็มาสามสี่ครั้งได้มั้งมาสอนการเย็บปักให้เหล่าภรรยาผู้ประสบภัยโชคดีที่มีอาจารย์หลัวถ่ายทอดศิลปะวิชานี้กับพวกเราพวกเราถึงสามารถมีวิชาหาเลี้ยงตนหลังประสบภัยพิบัติได้ไม่อย่างนั้นคงร่อนเร่หิวตายตามถนนนานแล้ว อ่ะรบกวนท่านไปเลือกเครื่องปักที่โถงด้านหน้าเถอะ
อ๋อได้สิ
ท่านโห ฮูหยินมีจิตใจดีงามจริงๆใส่ใจผู้ประสบภัยถึงเพียงนี้ พวกเรายังจะเข้าไปหรือไม่
หาคนกลุ่มหนึ่งมาตั้งร้านแผงลอยตรงนี้ให้คอยสังเกตระวังปกป้องความปลอดภัยของฮูหยิน
ขอรับ
แล้วก็อย่าให้ฮูหยินรู้เรื่องนี้เชียวนะ
ท่านโหห่วงใยฮูหยินถึงเพียงนี้ทำไมไม่ให้นางรู้ล่ะทำเรื่องดีแล้วยังไม่ให้บอกกล่าวออกไปอีก
เจ้าไม่เข้าใจหรอก
เขาไม่เข้าใจได้ยังไงท่านโห
ท้อแท้ไหมครับ
ท่านกลัวว่าหลังจากที่ฮูหยินทราบแล้วจะรู้สึกไม่ดีวันหน้าพอทำเรื่องนี้อีกจะไม่อิสระแล้วใช่ไหม
ท้อแท้ไหมครับ
ท่านช่างห่วงใยฮูหยินซะจริงๆเออท่านโห
พูดพอหรือยัง
ต่อให้ท่านโมโหข้าก็ยังต้องพูดเรื่องบางเรื่องพูดออกไปยังไงก็ดี
หืม
ท้อแท้ไหมครับ
กว่า เออได้ข้าไม่พูดแล้วท่านอย่าโมโหเลย
ท้อแท้ๆครับ ขายท้อแท้ๆกินแล้วไม่ท้อถอยครับ
ได้ยินป้าตู้พูดว่าหลายวันมานี้ไทหูหยินไม่ค่อยกินอะไรเท่าไหร่นะ
อืม
นี่เป็นแกงธัญพืชถั่วแดงที่เหลียนฟางทำเองกับมือเจ้าค่ะ
อ๋อ
ช่วยบำรุงตับม้ามขับความชื้นพอไทหูหยินดื่มแล้วจะต้องดีขึ้นแน่
อืม มายังคงเป็นเหรียญฟางของข้าที่ห่วงใยข้า
ความจริงวันนี้ข้าก็เตรียมทำน้ำแกงให้หูหยินเพียงแต่ยังไม่ทันได้มอบออกไปก็ได้ยินว่าหูหยินออกไปข้างนอกอีกแล้วน่าจะกลับบ้านเดิมกระมัง
กลับบ้านเดิมอีกแล้วเหรอ เจ้าว่านางแต่งมาเวลาก็ไม่นานสองสามวันก็กลับบ้านเดิมทีคนที่ไม่รู้เรื่องคงคิดว่าพวกเราสกุลสวีรังแกนาง
หูหยินไม่มีทางเป็นคนไม่รู้ความเช่นนี้แน่ข้าได้ยินมาว่าช่วงนี้นายหญิงใหญ่หลัวสุขภาพไม่ค่อยดี หูหยินน่าจะเตรียมยาบำรุงบางชนิดกับพวกผ้าแพรกลับไปเยี่ยมบ้านเดิมกระมังอ๋อซ้ำยังช่วยอู่เหนียงเปิดร้านขายของอีกแต่งงานมาแล้วก็ยังไม่ลืมกำพืชเดิม
อืม อืม ไม่ลืมก็ถือว่าดีสกุลสวีพวกเราก็ไม่ขาดของเหล่านั้น แต่นางต้องจัดการเรื่องในจวนตัวเองให้เรียบร้อยก่อน เอะอะก็ออกไปข้างนอกไม่เห็นแม้แต่เงาคน เช่นนี้มีที่ไหนกัน
ไทหูหยินกล่าวได้มีเหตุผล
ลูกคารวะท่านแม่
ท่านโหกลับมาแล้วเหรอ
ท่านโห
นั่งสิ
มีอะไรเหรอเมื่อครู่ท่านกำลังคุยเรื่องอะไรกัน
โอ้ เอ้ยซื้ออีเหนียงผู้นี้ กลับไปบ้านเดิมอีกแล้วไปดูแลนายหญิงใหญ่หลัว
ท่านแม่ ร้อยเมตตามีกตัญญูเป็นที่หนึ่งหากตอนที่แม่ยายป่วยสืออีเหนียงไม่แม้แต่จะสนใจ แล้วท่านจะคาดหวังได้ยังไงว่าตอนที่ท่านล้มป่วยจะมีคนมาดูแลรับใช้ท่าน
อืม เจ้าก็รู้จักที่จะปกป้องคนของตัวเองซะจริงนะ